สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานทาสี ร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์กันต่อครับ มาชมการทำสีตู้สี่เหลี่ยม นะครับ ทาสีเนื้อไม้ครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยม โบราณครับ มีบัวล่างบัวบนครับ มีคิ้วครับ แต่ไม่มีลายไทยนะครับ หลังนี้ครับเป็นลักษณะเรียบๆครับ บานข้างกระจกครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ เนี่ยครับ ซื้อกันครั้งเดียวครับ ใช้นานตลอดไปเลยครับ ใส่ของได้มากมายครับ เพราะว่าแต่ละชั้นก็มีไม้รองชั้นรับน้ำหนักได้มากมายครับ เพราะว่ามีเสากลางให้ด้วยครับ แยกบานอิสระครับ นี่ครับสวยงามครับ ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ เป็นสีเนื้อไม้ด้านบนเงานิดๆนะครับเพื่อนๆทรงสูงครับ ซื้อกันครั้งเดียวใช้กันยาวๆไปเลยครับ อายุการใช้งานบอกเลยว่า ใกล้100 ปีแน่นอน หรือเกินเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่อาจจะอยู่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆซื้อครั้งเดียวใช้ได้นานเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ชมครับ สวัสดีครับ